สวัสดีค่ะเสี่ย
มาหาฉันถึงที่บ้านเนี่ย หวังว่าคงจะมีข่าวดีนะ
แน่นอนสิคะเสี่ย
ไหน ว่ามาสิวันนี้ขายได้กี่ไร่
ก็ ไม่เยอะเท่าไหร่หรอกค่ะเสี่ย หนึ่งร้อยไร่ค่ะ เป็นจำนวนเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาทค่ะ
<laughs> เธอเนี่ยไม่ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆเลยนะ ส่วนแบ่งของเธอก็หักไปเลยละกัน
ได้ค่ะเสี่ย เอ่อ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ดิฉันขอตัวลากลับก่อนนะคะ
เออแก้ม ยังไง ฉันฝากเธอจัดการเรื่องเอกสารด้วยนะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉันไว้ใจที่สุด
รับทราบค่ะ
เฮ้ยจู ได้ข่าวว่าวันนี้แกขายที่ดินให้เสี่ยไทม์เนี่ย ได้ร้อยห้าสิบล้านเลยเหรอวะ
อืม ใช่ ทำไมเหรอ
แกนี่มันซื่อบื้อจริงๆเลยนะ ทำไมแกไม่แจ้งตัวเลขให้มันน้อยๆหน่อยอะ ที่เหลือเนี่ยก็เอาเข้ากระเป๋าตัวเองเลยดิ
เออว่ะ และแกไม่บอกนี่ ฉันคิดไม่ได้เลยนะเนี่ย
โง่จริงๆเลยวะ งั้น เอางี้ดีไหม เราสองคนเนี่ย ร่วมมือกันหลอกไอ้เสี่ยหน้าโง่นั้นกัน
นี่แกมีแผนเหรอ
เดี๋ยวฉันจะบอกให้ โอเคตามนี้นะ งั้นฉันกลับก่อนละ
หลงเอ้ย แกคิดจะมาหลอกใช้ฉันกันเหรอ <laughs> แกรู้จักฉันน้อยเกินไปซะละ เสี่ยไทม์เนี่ย ฉันหลอกเงินมาไม่รู้จะเท่าไหร่ละ
จูนี่มันโง่จริงเลยวะ กูบอกแล้วไปกูเชื่อกูหมด
นี่แก้ม เดี๋ยวฉันฝากเธอจัดการที่ดินตรงนี้ด้วยนะ ขายให้เรียบร้อยนะ
ได้ค่ะเสี่ย
เฮ้ย นั่นมันใครอ่ะ ไปเรียกมันมาดิ
เออมีอะไรหรือเปล่าครับ
มี มึงมาอยู่ในที่ดินของกูได้ยังไง มึงรู้ปะว่ากูเป็นใคร
เออผมไม่รู้จริงๆนะครับผมแค่มาตกปลาหากับข้าวให้ลูกเมียผมอะ
งั้นมึงก็รู้ไว้ซะ กูเนี่ยเสี่ยไทม์ แล้วอย่าให้กูเห็นหน้ามึงในที่ดินของกูอีกนะ ไม่งั้นกูสั่งลูกน้องเก็บมึงแน่ ไป
ครับครับ
เสี่ยคะ วันนี้เสี่ยเหนื่อยไหมคะ
ปกติเธอไม่เคยถามฉันแบบนี้นี่
ก็วันนี้ฉันเห็นว่าเสี่ยเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยดีนี่คะ
เธอพูดแบบนี้หมายความว่าไง หรือว่า เธอมีวิธีทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้นนะ
ก็แน่นอนสิคะ
สวัสดีค่ะเสี่ย ค่ะ
หวังว่าวันนี้เนี่ย จะมีข่าวดีอีกนะ แล้วนี่ใคร
อ๋อ น้องชายของดิฉันเองค่ะ ชื่อหลง ที่ดินวันนี้ที่ขายได้ทั้งหมดเนี่ย เป็นฝีมือของแกทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับเสี่ย เป็นไงบ้างครับ
ดี แล้ววันนี้ขายได้กี่ไร่อะ
สิบไร่ครับ ทั้งหมด เก้าล้านห้าครับ
ดี งั้นเดี๋ยวฉันขอดูเอกสารก่อนแล้วกัน มึงที่มันแน่จริงๆเลยวะ มาวันแรกเนี่ย ก็โกงกูแล้วเหรอ
โกงอะไรครับเสี่ย ผมยังไม่ได้โกงอะไรเลยนะครับ
ในเอกสารเนี่ย มันเขียนไว้ทั้งหมดสิบสองล้าน แต่มึงบอกกูแค่เก้าล้านห้า มึงโกงกูเหรอ
นี่หลง มาวันแรกเนี่ย ก็มาโกงเสียแล้วเหรอ
เปล่านะครับเสี่ย อันนี้ต่างหากครับ มันเป็นคนโกงเสี่ย เอกสารทุกอย่างมันเป็นคนทำเองหมดเลยนะครับ
ไม่ใช่นะคะเสี่ย เสี่ยก็รู้นี่คะว่าดิฉันเนี่ยทำงานกับเสี่ยมาตั้งนานดิฉันไม่มีวันโกงเสี่ยอยู่แล้วหรอกค่ะ
พอ ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ มึงเจอดีแน่ เปา
ครับเสี่ย
เอามันไปเก็บ
มานี่ เอ้ยอย่ามานี่ มานี่ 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 มานี่
ส่วนเธอเนี่ยอย่าให้ฉันรู้นะ ว่าเธอก็แอบโกงฉันเหมือนกันนะ ไม่งั้นได้เห็นดีแน่
ไม่หรอกค่ะเสี่ย ฉันทำงานเป็นนายหน้าให้กับเสี่ยมาตั้งนาน ฉันไม่กล้าทำเรื่องแบบนั้นหรอกค่ะ เออ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ย ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เสี่ยคะ ฉันว่าคุณจูเขาดูแปลกๆนะคะ
งั้นเธอก็จับตาดูไว้ให้ดี
รับทราบค่ะ
เป็นไงล่ะไอ้ลง คิดจะมาตลบหลังฉัน <laughs> ทีนี้เนี่ย ตายไม่สวยแน่ กระดูกมันคนละเบอร์จ้า
ค่ะ เดี๋ยวจะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อ้าว นี่เสี่ยไทม์โทรมาทำไมเนี่ย ค่ะเสี่ย ใช่ค่ะนี่เสี่ยรู้ได้ไงคะ อ๋อค่ะทั้งหมดแปดแสนบาทค่ะนี่ก็กำลังจะไปเซ็นสัญญากันเลยอะค่ะ อ๋อค่ะค่ะสวัสดีค่ะเสี่ย สวัสดีค่ะคุณแคทขอโทษนะคะที่ให้รอนานเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ อืม ขอดูสัญญาเลยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือสัญญาที่เราเคยคุยกันไว้นะคะ
เรียบร้อยค่ะ แล้วก็นี่ เงินสดหนึ่งล้านบาทค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณแคทถ้าคุณแคทสนใจที่ดินของเสียแปลงไหนเนี่ยสามารถติดต่อซูได้เลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยสุขอตัวกลับก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จะรีบไปไหนอะ
จะเสียคะ เสียมาได้ยังไงล่ะคะ
ฉันจะมาหรือไม่มาเนี่ย มันไม่สำคัญหรอก มันสำคัญตรงที่ว่า เธอกล้าดียังไงถึงโกงเงินฉัน
เสียคะ ฉันไม่เคยโกงเสียนะคะ
ไม่โกงเหรอ ตอนนี้เธอคุยกับฉันเนี่ย เธอบอกว่าเธอขายได้แปดแสน แต่พอเธอคุยกับแคทอะ เธอบอกว่าเธอขายได้ล้านหนึ่ง แบบนี้เหรอที่ไม่โกงอะ
แคท นี่ เสียรู้จักกันเหรอคะ
ก็แคทเนี่ยเขาเป็นเพื่อนฉันเองอะ ฉันเป็นคนบอกให้แคทเนี่ยมาหลอกซื้อที่ดินจากเธอ เพราะว่าฉันกับเสียเนี่ยเราสงสัยเธอ เลยวางแผนกัน แต่เธอเนี่ยก็ได้ค่านายหน้าจากเสียตั้งเท่าไหร่เธอยังกล้าโกงเสียอีกเนาะ
ใช่ เธอคิดว่าเธอฉลาดเหรอ แต่จำไว้ มันไม่มีใครฉลาดกว่ากูหรอกเว้ย อีโง่
เอ่อ เสียคะเอ่อฉันขอโทษค่ะเสียคือฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะเสียเออ เงินเนี้ยเสียไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วแล้วแล้วเงินที่ฉันโกงเสียไปอะเดี๋ยวฉันจะหามาคืนให้เสียเองนะคะเสียทำอะไรหนูเลยนะคะนะคะเสีย
กูไม่เอา ไอ้เงินพวกเนี้ย มันก็แค่เศษเงินเหรอวะ เงินที่กูมีอยู่เนี่ย ชาตินี้ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดหรอก แล้วมึงรู้ใช่ไหม จุดจบของไอ้คนที่โกงเงินกู มันจะเป็นยังไง เปาจัดการ
ครับเสี่ย
ยังไงก็ต้องขอบคุณพวกเธอสองคนมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะเสีย เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะคะ
เธอสนใจทำงานกับฉันไหม
ไม่ดีกว่าค่ะ
น้ำมาแล้วค่ะ
ขอบคุณนะ
เป็นไงบ้างคะ ชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจที่สุดเลย
เป็นไงล่ะไอเสียหน้าโง่ ชื่นใจพอไหม
นี่ พวกมึงหลอกกูเหรอ
ใช่ ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแผนการของพวกเราทั้งหมดแหละ
แก้ม แกจะเอาแบบนี้จริงๆเหรอวะ ถ้าเสียจับได้เนี่ยพวกเราสองคนตายแน่เลยอะ
แคทมันไม่มีทางจับได้หรอก ตอนเนี้ยมันเชื่อฉันทุกอย่าง คนโง่อย่างมันเนี่ยไม่มีทางจับได้เด็ดขาด เชื่อฉันนะแก แล้วเราสองคนเนี่ยก็จะรวยไปด้วยกัน และหนีไปต่างประเทศด้วยกันไง แล้วที่ฉันยอมนอนกับคนอย่างแกเนี่ยเป็นเพราะว่าฉันต้องการที่จะรู้ที่ซ่อนสมบัติ ว่ามันอยู่ที่ไหน แล้วตอนนี้ ฉันก็รู้หมดแล้วด้วยสิ
อีงูพิษ มึงกล้าดีไงมาหลอกกู เป่า เป่าจัดการมันจัดการมันแล้ว
เป่าเนี่ยคงไม่ฟังคำสั่งของแกหรอกนะเพราะว่าเป่าเนี่ยเขาร่วมมือกับพวกเราสองคน <laughs> แล้วคนที่กำลังจะตายเนี่ยก็คือแก เพราะว่าฉันเนี่ยได้ใส่ยาพิษลงไปในน้ำให้แกดื่มเมื่อกี้ไง
พวกมึง พวกมึงหนีไม่พ้นหรอก
เป่าเก็บศพมันด้วยนะ เพราะว่าฉันกับแคทเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเอาสมบัติกัน เราแบ่งกันเรียบร้อยแล้วก็รีบหนีไปให้ไกลที่สุดเลยนะ อย่าคิดนะว่าตัวเองเนี่ยอยู่เหนือกว่าคนอื่นตลอดเพราะยังมีคนที่ฉลาดกว่าแกอีกเยอะ สุดท้ายแล้วพวกผู้ชายเนี่ยก็ต้องมาตายด้วยน้ำมือของผู้หญิงมันตายนักต่อนักแล้วนะ
ใช่แก